สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS สีเทาใหม่ปี 2025 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาใหม่นะครับ สีเทานี่สวยนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ เนี่ยสีเทาใหม่ ตัวนี้ไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าคู่นะฮะเนี่ยไฟหน้าเขาสวยมากนะครับ ไฟหน้านี่ LED นะฮะตัวนี้ก็ระบบไฟทั้งคันก็จะเป็น LED นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่าข้างหน้าจะมี ABS นะก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเนี่ย ABS นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด 71,400 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 71,400 นะครับ เนี่ยสีเทานี่สวยนะครับ สีเทาตัดด้วยล้อแม็กสีทองนี่สวยมากนะครับ เนี่ยไฟท้ายก็ LED นะฮะไฟเลี้ยวก็ LED นะครับ ตัวนี้ก็ข้างหลังก็จะเป็นดิสนะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ จะไม่มี ABS นะครับ เนี่ย ตัวนี้ยางนอกหน้าหลังนี่จะเป็นแบบเรเดียนนะ จะไม่มียางในนะครับ แล้วก็ยางก็ขอบ 14 นิ้วหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะ พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ เนี่ยสีเทานี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับ กดรีโมทนะฮะเปิดสวิตช์กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบ idling stop ด้วยนะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สีเทาใหม่ราคาใหม่นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ เดือนพฤษภานะครับ 2568 นะครับ เงินสด 71,400 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ สีเทานี่สวยนะครับเนี่ยตัดด้วยล้อแม็กสีทองนี่สวยมากนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS นะฮะตัวนี้ดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่าข้างหน้ามี ABS นะครับเนี่ยข้างหน้าเขาสวยนะครับ ก็ปั๊มดิสก็จะอยู่สองข้างเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะครับเนี่ยสวยงามเลยนะฮะ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใหม่ใช้งานนะครับเคลื่อนด้วยสายพานก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะแบบสตาร์ทเงียบนะเครื่องยนต์ 160 cc 1 ลูกสูบ 4 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด PGM-FI นะครับ เนี่ยโลโก้ เครื่องตัวเดียวกับ Honda PCX เลยนะฮะแต่ว่าราคาก็ถูกกว่า Honda PCX นะฮะ ตัวนี้ 71,400 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจนะฮะหรือว่าเคยซื้อเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ 71,400 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ